สวัสดีครับส่งงานล้างรอกครับผม KOHZA REEL FISHING GARAGE นะครับรับล้างรอกทั่วราชอาณาจักรนะครับตัวนี้รอก Shimano นะเป็นรอกไฟฟ้าเป็นตระกูล PLAYS 1000นะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้มีมอเตอร์เสียหายนะครับตัวทุ่นมอเตอร์ไหม้มาเลยนะครับตัวขดลวดทองแดงนะครับตรงนี้จุดนี้เปลี่ยนมอเตอร์ให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวถอดล้างตรวจเช็คเรื่องระบบสายไฟให้ใหม่นะครับแล้วก็เชื่อมสายไฟให้ใหม่นะครับใช้งานได้ปกติดีแล้วนะครับเดี๋ยวว่ากันเป็นจุดนะครับจุดแรกตัวแขนมือหมุนนะตรงจุดนี้เป็นบูทนะครับหมุนลื่นปกติดีนะครับตัวเสาแกนมือหมุนนะครับปรับเบรกได้ปกติดีนะครับ ตรงจุดนี้ผ้าเบรกส่วนผ้าเบรกเป็นผ้าเบรกคาร์บอนนะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับใส่จาระบี smooth drag ให้เรียบร้อยเบรกไหลเนียนดีนะครับเบรกค่อนข้างหนักมากนะครับ จุดต่อมาระบบการตีกลับนะครับลูกปืน one way anti reverse นะครับหยุดได้ดีนะครับถอดล้างให้เรียบร้อยใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้มี2ระบบระบบเป็นระบบหัวนกกระจอกช่วย safety อีก1ชั้นนะครับ แข็งแรงมากนะครับส่วนตัวเฟืองขับ manual นะครับอยู่สภาพสมบูรณ์ดีนะครับใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับถอดล้างให้เรียบร้อย ส่วนชิ้นส่วนอะไหล่ภายในชุด free spool นะทำงานได้ปกติดีนะครับสำหรับตัวแป้นกดนะครับ จุดต่อมาระบบตัวมอเตอร์นะครับตามที่แจ้งไปนะครับเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็ ระบบสายไฟตรวจเช็คให้เรียบร้อยใช้งานได้ปกติดีแล้วนะครับ ส่วนตัว หน้าจอนะครับตัวบอกระยะสายนะครับขึ้นปกติดีนะครับเดี๋ยวผมขึ้นเป็นคลิปวิดีโอการทำงานให้ดูนะครับส่วนเฟือง ทดระบบสุริยะนะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับมาทีแรกค่อนข้างจระบีเริ่มดำๆแล้วนะครับเป็นเฟืองทองเหลืองนะครับใช้งานได้ปกติดีแล้วนะครับ ระดับมอเตอร์นะครับ มอเตอร์แรงดีนะครับ ทำงานสูงสุดนะครับ ส่วนตัวจ็อกนะทำงานปกตินะครับ จุดต่อมานะครับตัวเกียร์สายเฟืองตัวหนอนเขาไฟถอดล้างให้เรียบร้อย ทำงานได้ปกติดีนะครับสำหรับตัวเกียร์สายนะครับ เรียบร้อยดีครับส่งงานครับ